มิ้นจะมาเล่าประสบการณ์ตอนเด็กๆ ที่มีเพื่อนคนหนึ่งได้มาช่วยเราเอาไว้ คือ มิ้นเป็นคนที่โดนเพื่อนรุมแกล้งบ่อยมาก แล้วมิ้นก็สู้เขาไม่ได้ ในขณะที่มิ้นกำลังคิดอยู่ว่าแบบ จะทำยังไงดีนะ มีเพื่อนคนหนึ่งวิ่งคว้าแขนมิ้น คว้า คว้าแขนมิ้น พาวิ่งหนีใช่ปะทีนี้แบบ เราวิ่งไปครึ่งโรงเรียน ก็ปีนโต๊ะสูงๆ หลายๆอันในขอบกำแพงเล็กๆอะ จริงๆไม่ได้มีแค่เขาคนเดียวหรอก มีเพื่อนอีกหลายๆคนเพื่อนผู้ชายนะ แต่ว่ามิ้นจำได้แค่เขาคนเดียว <laughs> มิ้นจำได้ว่าวันนั้นเป็นวันพฤหัส แต่ว่าเป็นวันที่เขาไม่ได้เรียนลูกเสือกัน เราก็เริ่มแบบแยกย้ายกัน แล้วมิ้นกับ แล้วมิ้นก็ แล้วมิ้นกับเขาก็แบบว่า วิ่ง เขาเรียกว่าอะไร วิ่งไปด้วยกันน่ะ เขาเรียกว่าอะไรอะ เราแบบว่าวิ่ง วิ่งมาแอบที่แบบว่า หลังห้องนะคะ หลังห้องนั้นมันจะเป็นแบบป่าๆหน่อยอะ ไม่หน่อยอะ <laughs> ก็ไม่หน่อย เอาเป็นว่ามิ้นกับเพื่อนคนนั้น เราวิ่งมาแอบที่หลังห้องที่เป็นแบบป่าๆ แล้วมันจะมีแบบโพรงดินใช่ไหมคะ เป็นโพรงดินแบบใหญ่ๆเหมือนท่อ แต่ว่าเป็นโพรงค่ะ เราไป เราไปนอนแอบในโพรงนั้นสองคน ในขณะที่แบบ ในขณะที่แอบเขาก็ชวนมิ้นคุยนะคะ ประ- ประมาณว่าแบบ หลายๆเรื่อง เขาถามว่าทำไมมิ้นไม่สู้คน และมิ้นก็เงียบใส่เขาไป จำได้ว่า วันนั้นแดดแรงมาก แต่ว่าแบบ ตอนที่เราไปซ่อนตรงนั้นกัน เหมือนฝนก็แบบเริ่มใกล้จะลง เป็นบรรยากาศที่แบบครึ้มๆอะค่ะ จำได้ว่าตอนนั้นแบบต้นไม้มันเยอะด้วย แล้วเหมือนแบบเวลาลมพัดมันก็จะมีแบบใบไม้ จำได้ว่าวันนั้นมิ้นแบบ นอนมองหน้าเขา เรานอนคุยกันจนแบบโรงเรียนเลิกค่ะทุกคน ตอนนี้มิ้นว่าเขาน่าจะแบบอายมากๆเลย แต่ว่าตอนนั้นมิ้นรู้สึกแบบซาบซึ้งใจมากที่เขาเข้ามาช่วยอะ ก็แบบ ตอนนั้นมันอาจจะแบบยังไม่กล้าพูดเท่าไหร่ แต่ว่าตอนนี้ เขาขอบคุณเองมากนะ ที่มาช่วยอะ ไม่เคยมีใครมาช่วยเขาเองเลย ก็ตอนนั้น ค่ะ <laughs> เจ้าก็ก่อนช่างเถอะฝากกดใจให้กันคนละหนึ่งไลค์ด้วยนะคะ ใครชอบคลิปนี้หรือว่าชอบเรื่องเล่าของมิ้นอีก เรื่องเล่าในแบบชีวิตของมิ้นอีกอะ อืม ก็อย่าลืม กดไลค์ให้กันเป็นแบบกำลังใจนะคะ จริงๆเป็นคนที่เล่าเรื่องไม่ค่อยเก่ง มิ้นก็เลยอาจจะแบบจดมา หรือแบบสรุปเรื่องมาไว้แบบ เล่าให้มันแบบประติดประต่อกันนะคะ เพราะว่าแบบมิ้นเป็นคนที่เล่าเรื่องไม่ค่อยเก่งนะ <laughs> แต่ว่าไอ้ต้องขอบคุณเขาขอบคุณเองจริงๆนะ เขาขอบคุณเองจริงๆที่แบบมาช่วยเขาในเวลานั้นนะ